สวัสดีครับผมเจมส์อนนาอานนท์พบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเป็นคลิปสุดท้ายของผมนะครับคลิปนี้ก็คือคลิปรองสุดท้ายของผมนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ผมจะขยับขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับผมเป็นกระบะครับคันนี้ก็จะเป็นกระบะ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมวันนี้อ่ะผมจะมารีวิวแบบเน้นสมรรถนะรถเป็นหลักนะครับผมก็คือออปชันก็จะมีพูดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าจะไม่มากจะเน้นการขับขี่สมรรถนะเป็นหลักนะครับ Revo ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ J Plus นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับผมอ่ะ จะเครื่องยนต์การขับขี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันแต่ก่อนอื่นเรามารีวิวออปชั่นด้านนอกกันก่อนนะครับผม Revo คันนี้นะครับผมเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับผมมาดูอันดับแรกก่อนเลยกระจังหน้า ดุดันเป็นแบบตัวใหม่แล้วนะครับกระจังหน้าตัวใหม่ดุดันนะครับผมมี Toyota โลโก้ Toyota ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโครเมียมนะ ตรงนี้จะเป็น piano black นะครับผมสีดำ piano black ทั้งหมดนะครับ อ่าไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนนะยังไม่ใช่เอ่อ ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับ จะมีตาไฮลักสัญลักษณ์สัญลักษณ์ไฮลักอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคข้างล่างส่วนข้างล่างมีไฟตัดตัดหมอกมาให้นะ ตรงนี้นะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยตกแต่งสวยงามนะครับผม ล้อ จะเป็นล้อแบบ ขอบสิบเจ็ดนะครับใหญ่นะยางใหญ่ กระจกมองข้าง จะมีตกแต่งด้วยโครเมียมตรงนี้นะครับผมข้างบนโครเมียมข้างล่างเป็นดำด้านนะครับผมมีไฟเลี้ยว มาให้นะครับถุง มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ มือจับประตูที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับผม อ่า สวยงามนะ บันได บันไดเป็นแบบสีดำ ดำด้านนะครับผมก็ โอเคแข็งแรงดีนะครับ ถัดมา ตรงนี้เป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม มีสติกเกอร์ Prerunner ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ตกแต่ง Prerunner มา โอเคครับเรามาดูด้านหลังของเจ้ารถคันนี้กันดีกว่านะครับผม ไฟท้ายนะครับผมเป็นหลอดธรรมดานะครับผมแล้วก็มีโลโก้ Revo ตรงนี้นะครับผม Hilux แล้วก็โตโยต้า มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับผม ที่เปิดที่เปิดประตูหลังเป็นแบบโครเมียมนะครับผมที่เปิดกระบะนะครับแล้วคันนี้นะครับผมที่เปิดกระบะหลังนะครับดูนะฮะ ไม่มีอะไรครับผมเตะเฉยๆแฮไปต่อครับลูกนี้ ตากล้องขอเล่นมาครับก็จัดไปนะฮะ โอเค ที่เปิดกระบะหลังนะครับผมก็จะหนักหนักอยู่นะแต่ว่าแข็งแรงนะครับผม ตรงนี้เป็นเหล็กนะแข็งแรงดีนะครับก็ หนักอยู่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถ เจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus นะครับผม ก็ตอนนี้ผม อยู่ใน โหมดธรรมดานะครับผม ก็จะพูดออปชันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้จะมี สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะมีโหมด Eco ตัวตรงนี้นะครับ กด กด Eco ก็จะโหมด Eco ตัวนี้เป็นโหมด Power ที่จะ เอ่อเร่งใช้ความเร็วจัดๆ ใครที่ ต้องการ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานสมรรถนะเต็มที่ก็จะกดโหมดนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากประหยัดก็จะกดโหมด Eco ไปนะครับผม ใครที่แบบว่าขับธรรมดา เอ่อเดี๋ยวขับธรรมดาอะไรเงี้ยก็จะใช้โหมดธรรมดาก็ได้นะครับผม เอ่อซึ่งความแตกต่างเนี่ยก็แตกต่างชัดเจนนะครับผมการอัตราการเร่ง อะไรอย่างเงี้ย การ มาของรอบก็จะชัดเจนต่างกันชัดเจนนะครับ พูดถึงช่วงล่างตัวนี้ ก็ ตัวนี้ก็ ถือว่าผมว่าไม่รู้สึกว่าไม่แข็งนะ ไม่แข็งแต่ก็ไม่นุ่มนะครับ ไม่ใช่แบบนุ่มเหมือนรถบ้านเหมือน อะไรอย่างเงี้ยมันไม่นุ่ม <laughs> มันก็มีกระด้างกระด้างบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งจนแบบว่า นั่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แข็งแบบว่าเด้งเด้งเด้งตลอดไม่ใช่นะครับ ก็จะโอเคก็รับได้แข็งในประมาณที่รับได้ประมาณนั้นเรียกงั้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหมด Eco ให้ดูว่าอัตราการเร่งเป็นยังไงนะครับผม ก็ พูดอีกรอบหนึ่งนะก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า แรงบิดอยู่ที่สามร้อย สี่สิบสามนิวตันเมตรนะครับ ก็ให้ม้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบม้าก็ เออไม่ไม่ช้านะ เดี๋ยวเรามาดูโหมด Eco กันก่อนว่าอัตราการเร่งเป็นยังไงจะจะหน่วงมากไหมนะครับเพียงพอต่อการใช้งานไหม เดี๋ยวผมขอกลับรถก่อนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ แต่รถก็เยอะอยู่นะ มาพูดถึง การเข้าเกียร์ดีกว่าคลัตช์มั่งคลัตช์คันนี้คลัตช์ไม่แข็งนะครับ คลัตช์เอ่อถือว่าปกติอะผมว่าปกติสำหรับ รถเอ่อเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์ก็เข้าง่ายนะแต่ว่ารูปทรงเกียร์ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่เกียร์เข้าง่ายอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกดโหมด Eco นะครับตรงนี้ แล้วก็มาลองกันเฮ้ยเครื่องเครื่องหน่วงลงชัดเจนนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าเครื่องหน่วงลงชัดเจนเราอยู่เกียร์สามความเร็วตอนนี้ความเร็วอยู่ที่แปดสิบนะครับผมรอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะเร่งความเร็วขึ้นนะ ไปเกียร์สี่ ถือว่าเครื่องโหมด Eco เนี่ยเครื่องหน่วงลงชัดเจนนะครับ อัตราการเร่งอะไรก็ลดลงชัดเจน แต่ก็ อย่างว่าครับเพื่อความประหยัด ความประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่าก็ ก็ขับแค่นี้ก็เพียงพอนะครับไม่ได้อืดนะแต่ว่าไม่ได้อืดนะครับ เนี่ย เร่งอะไรก็ก็ยังเร่งเร่งใช้ได้อยู่นะแต่ว่า มันจะหน่วงลงจากโหมดปกติ นะ เร่งตามเร่งตามเนี่ยมาเกียร์สี่นะครับ เชนเกียร์ แต่ว่า แต่ว่าจะค่อนข้างอืดนะครับ การเชนเกียร์ลงจากเกียร์จากเกียร์สี่ไปเกียร์สาม ก็ drop ลงมาจากโหมดปกติ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดปกตินะครับก็คือกด Eco Mode ออกปุ๊บ เป็นโหมดปกตินะรอบรอบรู้สึกรอบจะขึ้นมาเลยนะครับ อยู่เกียร์สามตอนนี้อยู่เกียร์สามนะครับความเร็วอยู่ที่แปดสิบ เกียร์สามความเร็วอยู่ที่แปดสิบ รอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับอ่ะผมจะผมจะเร่งให้ดูนะครับ โหมดธรรมดา เร่งปุ๊บรอบมาแล้ว สามพัน สามพัน เนี่ยรู้สึก ก็ต่างกันนะโหมดธรรมดากับโหมด Eco พอเนี่ยแตะปุ๊บรอบมาเลย เร่ง ชัดเจน ไปแล้วหนึ่งร้อย เกียร์สี่ ร้อยสิบ ร้อยยี่ อัตราการเร่งใช้ได้นะครับ ตัวขับผมว่าขับดีนะครับสนุกเลย อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวโหมดอีกโหมดหนึ่งโหมด power นะครับเดี๋ยวเราไปลองกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองโหมดต่อไปนะครับผมโหมดสุดท้ายเป็น power mode นะครับตรงนี้ ตอนนี้ผมอยู่เกียร์สามนะครับความเร็วที่แปดสิบนะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ๊บ อ่า power mode ดูนะแตะแตะนิดเดียวนี่มาเลยนะ เอ้ยถือว่า ตอบสนองใช้ได้นะครับ ผมจะแตะ รู้สึกว่า หลังติดเบาะ แต่นิดเดียวมาเลยอ่ะนี่ครับ เฮ้ยถือว่า ใช้ได้นะครับ ถือว่าดีเลยอ่ะ สนุกเลยอ่ะ ใครที่ชอบความสปอร์ตคันเร่งตอบสนองไวๆนี่ โหมดนี้นะครับตอบโหมดนี้เลยโหมดนี้เลยตอบโจทย์มาก ผมรู้สึกว่ามันสนุกอะ แตะลงมาเลย โอเคเดี๋ยวผมจะ กลับไป โหมดเดิมนะครับคือโหมดธรรมดาโหมดปกตินะครับ ก็ผมจะ สรุปอย่างนี้นะครับก็ แต่ละโหมดเนี่ยมันหน้าที่การใช้งานมันต่างกันนะครับ อย่างเช่น โหมด Eco เนี่ย คือจะประหยัดน้ำมัน แน่นอนแหละคือแน่นอนการประหยัดน้ำมันเนี่ยอัตราการเร่งอะไรก็จะลดลงนะครับเพื่อที่จะเผาผลาญเชื้อเพลิงให้น้อยลงนะครับผม โหมด power mode เนี่ย จะกินน้ำมันมากขึ้น นะครับเพราะว่าจะใช้เอ่อเพราะว่าการเผาผลาญเชื้อเพลิงที่มากขึ้นเนี่ยจะไม่อัตราการเร่งอะไรเครื่องเนี่ยจะมีกำลังมากขึ้นนะครับ เป็นปกติเป็น ธรรมดาครับ ถ้าท่านใดแล้วแต่จุดประสงค์ของท่านเลยครับว่าจะ ใช้ยังไงจะเน้นประหยัดไหมถ้าประหยัดก็เปิดโหมด Eco นะครับ จะได้ประหยัด นะครับ แต่ว่าการ การขับสมรรถนะการขับเนี่ยพวงมาลัย พวงมาลัยดีนะครับแม่นดี ถามว่ารถโยนไหมรถรถไม่โยนนะครับ อัตราการเร่ง ดีมากนะครับ โอเคครับและนี่ก็คือการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับผมของเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็โดยรวมแล้วถือว่าการขับขี่ โอเคนะการตอบสนองคันเร่ง พวงมาลัย เกียร์เข้าง่ายถือว่าโอเคเลยนะครับ ใครที่ เอ่อใครที่กำลังมองหารถใช้งานเนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าการขับขี่ดีดีดีพอสมควร แต่ว่าออปชั่นภายในรถเนี่ยเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรยัง ยังน้อยกว่าคู่แข่งนะ ผมบอกตรงนี้เลยว่ายังน้อยกว่าคู่แข่งนะครับ แต่รถใช้งานการขับขี่เนี่ยอย่างอื่นเนี่ยถือว่าโอเคโอเคมากเลย อืม ราคาคันนี้อยู่ที่ ราคาคันนี้ที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์นะครับขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามา ติดต่อลองขับดูก่อนได้นะครับ มาลองขับดูก่อนชอบไม่ชอบยังไงมีความคิดเห็นยังไง ลองเรามาลองดูกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปลองสุดท้ายของผมนะครับผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากดูรีวิวอื่นของผมก็ไปดูได้นะครับคลิปสุดท้ายของผม คลิป รีวิวนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้เดี๋ยวแปะขึ้นไว้ให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ